เมนูนึ่งปลาจ้าทุกคนนะ
สบายดีแล้วก็สวัสดีค่ะ ทุกคนมาแล้วจ้ามากินนึ่งปลานิลจ้านี่ทุกคนนึ่งปลานึ่งนึ่งปลาแต่เอาผักใส่เยอะๆแล้วก็มีหน่อไม้ด้วยหน่อไม้หน่อไม้จ้าทุกคนเนี่ยนี่ก็ผักสดจ้าทุกคนนี่อันนี้จะแจ่วแจ่วอันนี้ข้าวของเราจ้านี่ เรากินทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวหุงด้วยนะมาเด้อทุกคนมากินข้าวด้วยกันจ้ามาอืมทุกคนชอบผักอืมกระเจี๊ยบทุกคน อืมแซ่บลมแรงมาก ปลาอืมบัวบก มะเขือพวงทุกคนอืมเห็ดเข็มทุกคน มาเด้อทุกคน มักบวบทุกคนนึ่งมักบวบใจด้วยนะอืมนึ่งผักกาดทุกคน อืม นี่ผักบุ้งทุกคน ผักบุ้ง ถั่วพู อืม อืม กินปลาหมดเกือบครึ่งหนึ่งทุกคน อืม เกือบครึ่ง ผักเกือบหมดเลย ปลาก็เกือบครึ่งหนึ่ง ผักอะไร ข้าวเหนียวไปเยอะ บัดนี้ของแซ่บต้องกินเยอะ อ่า ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆนะคะ ฝากด้วยนะคะทุกคนนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันต่อ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สบายดี